ไปคุยกับดร.รัชดาครับ
ค่ะท่านรองรัชดาธนาดิเรกนะคะรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีท่านรองอยู่ในสายแล้วท่านรองสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีทั้งสองท่านและท่านผู้ชมค่ะ
ตกลงจะยุบสภาแล้วล่ะครับ
ค่ะ
<laughs> ก็ครบวาระเป็นไปตามกำหนดปฏิทินทางการเมืองนะคะ
ค่ะ
ก็ได้วันหรือยังครับเนี่ย
ท่านนายกก็พูดไปแล้วนะคะว่าช่วงต้นเดือนมีนาคมอะค่ะส่วนจะเป็นวันไหนก็เดี๋ยวติดตามกันอีกทีค่ะแต่ว่ามันก็อีกไม่นานสภาก็จะสิ้นเดือนมีนาสภาก็จะครบวาระมันก็ครม.ก็ต้อง
ครับ
มันก็ต้องเข้าสู่โหมดเลือกตั้งอยู่ดีนะเพราะฉะนั้นก็เชิญชวนท่านผู้ชมนะคะติดตามนโยบายของพรรคการเมืองต่างๆช่วยกันวิพากษ์วิจารณ์ด้วยเหตุด้วยผลก็จะได้เป็นประโยชน์ต่อการตัดสินใจว่าสุดท้ายแล้วเราจะไปเลือกคนไหนพรรคไหนด้วยนโยบายอะไรค่ะ
ค่ะ
แล้วอาจารย์ลงเลือกตั้งไหมเนี่ย
<laughs> ก็ยังรักการเมืองอยู่ค่ะ
แต่ไม่ตอบว่าลงไหมเนาะ
ค่ะ
แต่ยังรักอยู่ก็แปลว่ายังทำงานทางการเมืองนะครับ
ค่ะ
ยังอยากมีข่าวสารค่ะเชิญค่ะ
แต่ว่าจะเป็น ครับ แต่ว่าจะเป็นวันที่8หรือวันที่15มีนายุบสภานี่2วันนี้ไหมวันใดวันหนึ่งไหมหรือมีวันที่3ครับ
ก็ยังไม่ทราบ วันที่แน่นอนนะคะแต่ท่านนายกท่านก็ย้ำอะค่ะว่าจะเป็นช่วงต้นเดือนมีนาคมแล้วเมื่อวานนี้ในครม.ก็มีความชัดเจนเรื่องปฏิทินทางการเมืองอะค่ะว่า ถ้า ไม่ว่าจะยุบสภาหรือว่าสภาหมดวาระนั้นช่วงพฤษภาคมก็จะมีการเลือกตั้งแล้วหลังจากนั้นก็จะกว่ากกต.จะรับรองเข้าสู่กระบวนการ เลือกท่านประธานสภาถวายสัตย์อะไรแบบนี้ค่ะเพราะฉะนั้นก็จะมีช่วงระยะเวลาที่รัฐบาลชุดนี้ค่ะก็จะ รักษาการทำงานต่อไปอีกเดือนครึ่งถึง3เดือนนะคะหลังจากที่มีการเลือกตั้งไปแล้วค่ะเพราะฉะนั้นก็เรียกว่าถ้าในเชิงการบริหารราชการเนี่ยประเทศก็จะไม่มีช่องว่างอะค่ะรัฐบาลก็จะบริหารราชการต่อไปแต่ว่ามันก็มีข้อจำกัดไม่ใช่ว่าจะทำอะไรก็ได้นะคะอย่างเช่นเรื่องของงบประมาณนะจะไปอนุมัติโครงการที่จะเป็นงบผูกพันไปยังรัฐบาลหน้าไม่ได้คือถ้าโครงการไหนที่เห็นชอบในหลักการแล้วอยู่ใน
ครับ ครับ
งบประมาณแผ่นดินไปแล้วเนี่ยเอาเรื่องเข้าครม.เพื่อขออนุมัติการใช้เงินอันนี้ทำได้แต่ว่าจะไปอนุมัติโครงการใหม่ ที่จะไปผูกมัดว่ารัฐบาลต่อไปก็ต้องทำตามชั้นแบบนี้ทำไม่ได้ค่ะ
ครับ
ค่ะ
นะแต่ว่าที่เมื่อวานนี้อนุมัติได้เพราะว่ายังไม่ยุบสภานะครับเรื่องของโครงการบ้านล้านหลังเป็นไงครับอาจารย์ครับรายละเอียดครับ
ค่ะ เข้าสู่เฟส3แล้วนะคะเพราะว่าเป็นที่ตอบรับดีของประชาชนโดยเฉพาะคนที่มีรายได้น้อยนะคะทีนี้โครงการ บ้านล้านหลังก็เป็นโครงการให้สินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัยปล่อยกู้ผ่านธนาคารอาคารสงเคราะห์นะคะกรอบวงเงินที่ให้ผู้กู้นั้นเนี่ยกู้ได้ไม่เกินรายละ 1,500,000 บาทค่ะและที่สำคัญที่พี่ถนอมพูดบอกว่าดอกเบี้ยโดยทั่วไปเนี่ยมันดอกเบี้ยเงินกู้มันสูงขึ้นสูงขึ้นนะเนาะแต่ถ้ากู้ผ่านโครงการสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัยอันนี้เนี่ยเขาจะ
ครับ
ให้คิดอัตราดอกเบี้ยที่ 3% ในช่วง 5 ปีแรกนะคะ
ครับ
และปีที่ 6 7 เนี่ยดอกเบี้ยก็จะเป็นเรท MRR 2% แล้วก็ 2% ต่อปีนะคะและปีที่ 8 ตลอดจนอายุสัญญากู้เงินคือกู้ยืมสูงสุดได้ไม่เกิน 40 ปีเนี่ยก็จะแบ่งเป็นช่วงๆไปค่ะก็จะเป็น MRR บวก 0.75 แล้วก็ให้สอดคล้องกับสวัสดิการเงินเดือนด้วยนะคะอันนี้กรอบวงเงินที่จะปล่อยกู้ทั้งหมดเนี่ย 20,000 ล้านค่ะ
อืมค่ะ
20,000 ล้านบาทที่นี้เฟสที่ 2 ก็ดำเนินการไปแล้วแล้วก็ปล่อยกู้สินเชื่อเต็มวงเงินคือ 19,937 ล้านบาทไปแล้วก็ปล่อยไป 22,240 รายค่ะเพราะฉะนั้นก็อีก 20,000 ล้านก็น่าจะ ช่วยผู้ที่สนใจอยากจะมีบ้านนะคะได้อีก 22,000 กว่ารายเช่นเดียวกันค่ะอันนี้ก็จะ
อืม
ยาวไปถึง 30 ธันวาคม 68 หรือ ตามที่กรอบวงสินเชื่อ 20,000 ล้านนี้จะหมดนะคะ
ครับ
อืมค่ะ
อันนี้ก็คือคนที่ต้องการจะใช้วงเงินนี้และรัฐบาลชดเชยอัตราดอกเบี้ยให้เนี่ยส่วนต่างให้กับธนาคารอาคารสงเคราะห์เนี่ยจะต้องไปซื้อบ้านหรือสร้างบ้านบ้านเก่าบ้านใหม่บ้านมือสองจะซื้อจะสร้างเองในที่ดินของตัวเองอันนี้วงเงินนี้กำหนดไว้ต้องไม่เกิน1.5 ล้านถูกไหมครับอาจารย์ครับ
ถูกต้องค่ะไม่เกิน 1.5 ล้านค่ะแล้วก็ฟรีค่าธรรมเนียมนะคะค่าประเมินราคาหลักประกันไม่เกิน 23,000 บาทและค่าจดทะเบียนนิติกรรมจำนอง1% ของวงเงินจำนองคือเรียกว่าสนับสนุนให้ท่านที่มีรายได้น้อยเนี่ยได้มีสินเชื่อเพื่อที่จะไปซื้อบ้านเป็นของตัวเองค่ะ
อืมค่ะ
นะครับก็นี่ก็คือโครงการที่กระทรวงการคลังนะครับได้นำเสนอเป็นระยะที่3นะครับเรื่องต่อไปครับอาจารย์ครับ
น่าสนใจมาก
เรื่องที่สองนะคะจะเป็นเรื่องของชาวจังหวัดชายแดนใต้นิดนึงแล้วกันนะคะเพราะว่า เรียกรอกันมานานต้องพูดอย่างนั้นดีกว่าของพี่น้องชาวประมงที่ต้องการจะนำเรือออกนอกระบบเพราะว่าส่วนหนึ่งก็ได้รับผลกระทบจากมาตรการ IUU ของรัฐที่เราจะต้องกำหนดกฎเรื่องของการทำประมงให้เข้มข้นสอดรับกับทาง EU นะคะไม่งั้นเขาก็จะไม่รับซื้อสินค้าประมงของไทยที่พอกฎระเบียบมันเพิ่มมันเข้มขึ้นเนี่ยมันก็กระทบผู้ประกอบการไทยก็ทำให้จำนวนหนึ่งเขาอาจจะคิดว่าไม่ไปต่อดีกว่านะคะเพราะฉะนั้นรัฐบาลก็จะต้องเข้าไปช่วยเหลือเยียวยาทีนี้ล็อตแรกเรือ 96 ลำของให้เรือที่ปัตตานีก่อนเพราะว่าเขากระทบมากนะคะรัฐบาลก็เห็นชอบที่จะจ่ายเงินเยียวยาให้กับเรือประมงในพื้นที่จังหวัดปัตตานีตามโครงการนำเรือประมงออกนอกระบบเพื่อการจัดการทรัพยากรประมงที่ยั่งยืนค่ะ
ค่ะ
96 ลำนี้รัฐบาลอนุมัติงบประมาณเพื่อการเยียวยา 163 ล้านบาทค่ะแล้วก็จากนี้ไปก็จะพิจารณาในพื้นที่จังหวัดอื่นทั้ง 22 จังหวัดที่ทำการประมงนะคะไม่ใช่จ่ายแค่ปัตตานีจังหวัดเดียวเพียงแต่ว่าระยะที่1นี้ขอให้ที่ปัตตานีก่อนค่ะ
ค่ะ อืม
อีกอันนึงก็จะยังขออยู่กับจังหวัดชายแดนใต้นะคะนี่เป็นการดูแลเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะที่เขาต้องลาดตระเวนในพื้นที่ซึ่งมันก็ยังมีเหตุความรุนแรงเกิดขึ้นอยู่บ้างนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่จะเป็นขวัญและกำลังใจและอำนวยความสะดวกให้เจ้าหน้าที่เขาปฏิบัติงานได้อย่างเต็มที่ก็คือการที่ มีรถเกราะกันกระสุนให้เขาเพื่อไปปฏิบัติหน้าที่นะเมื่อวานนี้ครม.ก็เห็นชอบงบกลาง396ล้านเพื่อที่จะไปซื้อรถยนต์หุ้มเกราะกันกระสุน150คันเพราะว่าเจ้า150คันเนี้ยใช้งานมานานกว่า12ปีแล้วสภาพมันทรุดโทรมมากๆเลยเพราะฉะนั้นก็ขอเถอะของงบประมาณไปซื้อคันใหม่เป็นรถกระบะนะคะแล้วมาปรับสภาพให้มีความพร้อมที่จะเป็นรถยนต์กันกระสุนนะคะเบื้องต้นนี้ให้150คันก่อนค่ะคันละก็ประมาณ
ค่ะ
2,600,000 บาทละค่ะ
ครับอันนี้ต้องให้เลยนะครับเพราะว่า
ค่ะ อืมความ
ต้องให้ค่ะ
เขาอยู่บนความเสี่ยงชีวิตเลยเนาะในการรักษาทั้งผืนแผ่นดินอธิปไตยรักษาทั้งชีวิตครูพระสงฆ์ใครทั้งหมดนะชาวบ้านด้วยนะทุก
ปลอดภัย ค่ะ
ใช่ค่ะก็ขอบคุณอย่างพี่ถนอมอธิบายแบบนี้ชาวบ้านก็จะเข้าใจแต่เมื่อวานพอมอนิเตอร์ข่าวอะค่ะข่าวนี้ก็ได้รับความสนใจแต่ไม่แน่ใจว่าเป็นในโทนไหนอะค่ะเพราะว่าพอมีเรื่องของการจัดซื้อจัดจ้างทางด้านอาวุธยุทโธปกรณ์แบบนี้บางที
ศาสนา
อืม
คนก็จะมองว่าซื้ออีกแล้วซื้ออีกแล้วอะค่ะมัน
อืม
ค่ะ
ก็ต้องอยากให้เข้าใจด้วยว่าคนที่เขาปฏิบัติการด่านหน้าเนี่ยเขาอยู่บนพื้นที่ความเสี่ยงนะนั้นอุปกรณ์เขาต้องพร้อมอะค่ะ
ก็ถ้าใครพูดเยอะก็ ลองไปขึ้น 430 ของกองทัพบกกองทัพอากาศอย่างที่นายกชวนขึ้นไปดูหน่อยเนาะ ชวนขึ้นไปนั่งดูเพราะเครื่องบินมา40 ปีแล้วจะกล้าขึ้นไหม
ค่ะการใช้งานมาอืม
นะ นักบินกับเครื่องบินเนี่ยร่วมกันไปด้วยกันเลยนะหลายครั้งที่เราเห็นนะ
ค่ะ
เพราะมันใช้
ภารกิจ
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นต้องคือติดตามเรื่องความโปร่งใสอันนี้ดิฉันสนับสนุนนะแต่ว่ามันต้องทุกๆคำพูดที่ออกมามันก็ต้องวิจารณ์ด้วยเหตุด้วยผลนะคะอย่าเหมา
กันมานานมาก อืม ครับ
ว่า ฟุ่มเฟือยอะไรแบบนี้ค่ะมันก็ไม่ถูกต้องอะค่ะ
อืม ครับอีกอันหนึ่งที่อนุมัติเมื่อวานให้ตำรวจซื้อกล้องใช่ไหมคือกล้องติดตัว
ค่ะ
ใช่ค่ะ
เวลาไปปฏิบัติงาน
เพราะว่ามันก็สืบเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วที่ขอเลื่อนที่ออกพระราชกำหนดขอเลื่อนการบังคับใช้มาตรา 22 ถึง 25 ในพรบ ป้องกันการทรมานและ สูญหายผู้ต้องสงสัยนั่นน่ะนะคะเพราะว่าในมาตรา 22 และ 25 นั้นน่ะกำหนดให้เจ้าหน้าที่ผู้มีอำนาจในการจับกุมนั้นน่ะจะต้องบันทึกภาพและเสียงตลอดระยะเวลาที่มีการจับกุมเพราะฉะนั้นการบันทึกภาพและเสียงมันก็ต้องมีอุปกรณ์ให้พร้อมอะค่ะทั้งกล้องติดตัวกล้องในรถยนต์กล้องในสถานที่สอบปากคำแล้วก็ระบบกลางที่จะแชร์ข้อมูลรวบรวมข้อมูลด้วยตำรวจเขาที่ช่วงที่ผ่านมาเขาก็ยังไม่พร้อมก็เลยขอเลื่อนการบังคับใช้มาตราตรงนั้นน่ะให้มีผล1ตุลาคมแทนที่จะเริ่ม22กุมภาพันธ์พร้อมไปกับมาตราอื่นในพระราชบัญญัติฉบับนี้ค่ะทีนี้เพื่อให้มีความพร้อมในเรื่องอุปกรณ์ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเขาก็ของบประมาณมานะคะในการซื้ออุปกรณ์ทั้งหมด445ล้านบาทก็ไปซื้อกล้องบันทึกภาพและเสียงแบบติดตัวนะคะติดบนตัว
อืม
37,000 ชุดนะคะกล้องบันทึกภาพแบบมือถือพร้อมอุปกรณ์ที่ใช้ในห้องสอบสวนและห้องควบคุมอันนี้ก็ 10,000 ชุดแล้วก็กล้องบันทึกภาพและเสียงที่ติดภายในรถยนต์อีก 1,500 ชุดนะคะ
อืมอันนี้ดีมากครับก็
เพราะถ้าไม่มีใช่เพราะถ้าไม่มีเนี่ยมันซื้อไม่ทันมันไม่ครบเนี่ย ก็ไม่สามารถปฏิบัติตามกฎหมายได้อะค่ะในเฉพาะมาตรา 22 ถึง 25 นะดิฉัน
ครับ
ค่ะ
ขออนุญาตอธิบายให้ท่านผู้ฟังได้รับทราบด้วยเพราะว่า
กฎหมายกำหนดยังไงอาจารย์ระบุว่ายังไงเนี่ยสองมาตราเนี้ย
สองมาตรานี้คือหลักๆคือกำหนดให้เจ้าหน้าที่อะค่ะต้องบันทึกภาพและเสียงขณะควบคุมตัว
อืม
หัวใจมันคือตรงนั้นแต่วันนี้มันยังบันทึกภาพและเสียงไม่ได้คือโอเคกล้องมือถือที่เราใช้อยู่มันก็ทำได้นะระดับหนึ่งแต่ในบางสถานการณ์นะคะที่ไหนจะต้องใส่กุญแจมือมัดมือ <laughs> แล้วจะอีกมือนึงถ่ายภาพด้วยมันไม่ได้อะค่ะกรณีที่กำลังวิ่งไล่ตามจับตัวขึ้นรถที่มันชุลมุนกันอยู่มันบางอย่างมันก็ทำไม่ได้ง่ายๆอย่างที่เราคิดหรือในสภาพห้องสืบสวนห้องสอบสวนแบบนี้ค่ะห้องควบคุมตัวมันก็ต้องมีกล้องอะค่ะเพราะฉะนั้นบางสถานีบางหน่วยงานเขาก็ยังไม่พร้อมเพราะว่ากฎหมายฉบับนี้ไม่ได้ใช้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจอย่างเดียวนะคะอย่างกำนันหรือปปส.เจ้าหน้าที่หน่วยงานอื่นนะคะที่กฎหมายให้อำนาจเขาในการควบคุมตัวเขาก็ต้องมีความพร้อมในเรื่องนี้ด้วย
อ๋อครอบคลุมทั้งหมดรวมถึงตำรวจจราจรด้วยนะกล้องนี้ใช่ไหมที่ซื้อเมื่อวานเนี่ยนะเวลาไป
อืมค่ะ อืม
ใช่ค่ะ
ตั้งด่านตรวจจับประชาชนเนี่ยจะบอกว่ากล้องไม่มีกล้องเสียหรือว่าลบภาพไปแล้วต่อไปนี้ไม่ได้แล้วนะ
จะอ้างแบบนั้นไม่ได
ค่ะเพ้ราะว่าถ้าเกิดว่าไปจับกุมแล้วไม่ได้ทำตามที่กฎหมายสั่งให้ทำนะคะเดี๋ยว
อืมค่ะ
ผู้ต้องหาเนี่ยก็จะใช้เป็นข้ออ้างในชั้นศาลได้ว่ากระบวนการจับกุมไม่ชอบด้วยกฎหมายก็มีผลต่อรูปคดีทั้งที่เขาเป็นผู้กระทำผิดจริง
อืม ครับ
ค่ะ
ก็จะมีผลต่อในเชิงสังคมต่อไปอีกก็เลยขอระยะเวลาอีกนิดนึง1 ตุลาเนี่ยบังคับใช้แน่นอนเพราะตอนนี้ก็จะเร่งเรื่องของการจัดซื้อจัดจ้างอะค่ะก็ขออธิบายให้ท่านผู้ฟังแล้วก็ภาคประชาสังคมที่กังวลในเรื่องนี้ให้เข้าใจว่ามันมีความจำเป็นอยู่
ต้องปล่อยแหละทั้งเนี้ย เออ ครับ
ส่วนที่จะอธิบายว่าทำไมช้าอันนี้ไม่เป็นไรวิจารณ์ได้แต่ว่าเมื่อมันถึงจังหวะเนี้ยมันยังมีความไม่พร้อมในทางปฏิบัติอยู่ขอเวลาอีก
ครับ
ค่ะ
แค่ไม่กี่เดือนเท่านั้นเองค่ะ
ครับอีกสองเรื่องครับอาจารย์ครับห้ามนำเข้าเศษพลาสติกจากต่างประเทศแล้วก็เลื่อนการใช้ รถมาตรฐานยูโร 5 เป็นยังไงสองเรื่องนี้ครับ
ใช่ค่ะ คือเป็นเรื่องสิ่งแวดล้อมนะคะอย่างปัญหาสิ่งแวดล้อมที่ประเทศไทยเราเนี่ยนำเข้าขยะพลาสติกหรือเศษพลาสติกเข้ามาซึ่งทางกระทรวงพาณิชย์เนี่ยเขาได้ออกกฎหมายว่าห้ามนำเข้าเศษพลาสติกนะคะอย่าง สิ้นสุด 31 ธันวาคมเป็นต้นไปเนี่ยห้ามนำเข้าเศษพลาสติกจากต่างประเทศ เลยนะคะส่วนโรงงานที่ผลิตอยู่ในตั้งอยู่ในพื้นที่เขตปลอดอากรหรือว่านิคมอุตสาหกรรมอะค่ะมันมี 14 แห่งที่ กระทรวงอุตสาหกรรมเนี่ยเขาก็พิจารณาแล้วก็เห็นว่า เศษพลาสติกบางอย่างมันยังมีความจำเป็นอยู่แล้วก็โรงงานต่างๆเขาก็ยังปรับตัวได้ไม่ทันทั้งหมดเพราะฉะนั้นในช่วงปี 66-67 เนี่ยก็ยังพออนุญาตอยู่บ้างนะคะอย่างในปี 66 เนี่ยอนุญาตให้นำเข้าเนี่ย100% ของความสามารถในการผลิตจริงนะคะส่วนปี 67 เนี่ยก็ให้นำเข้าได้ครึ่งหนึ่งของความสามารถในการผลิตจริงในประเทศพอเลย 67 ไปปุ๊บก็ไม่ให้นำเข้าอีกเลยแม้ว่าจะจำเป็นจะต้องใช้ในการ ผลิตสินค้าก็ตามอะค่ะอันนี้ก็เพื่อเป็นการสนับสนุนค่ะเชิญค่ะ
ปัญหา ปัญหาคืออะไรครับอาจารย์ครับที่ห้ามนำเข้าเนี่ยโลกร้อนหรือว่าลดการนำ
ปัญหาคือ ต้องการสนับสนุนการนำขยะรีไซเคิลมาใช้อะค่ะคือจริงๆแล้ววันนี้เราห้ามนำขยะพลาสติกเข้ามาอยู่แล้วแต่ว่าถ้าเกิดนำเข้ามาในเชิงอุตสาหกรรมเนี่ยยังอนุญาตอยู่แต่ว่า
ขยะมือสอง อืม ครับ
6666 หลัง 69 เนี่ยปี 67 เนี่ยจะต้องจบเลยอะค่ะเพื่อให้นำขยะที่
จบห้ามเลย
สนับสนุนการใช้ขยะรีไซเคิลในประเทศอะค่ะ
เท่าที่ผมทราบนะครับพวกกล่องบรรจุภัณฑ์อาหารที่เราสั่งออนไลน์
ค่ะ
ดำๆมานะ นั่นแหละครับมาจาก พลาสติกเศษพวกนี้เพราะมันจะมี
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ราคาถูกนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เยอะมากเลยนะคะปริมาณขยะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือตรงนี้ก็ทำให้เวลาโรงงานอุตสาหกรรมอะค่ะเขาปรับตัวเพราะว่าขยะมันมีสองส่วนใช่ไหมขยะที่แบบว่าเอามาเป็นขายของใช้ทั่วไปอันนี้มันห้ามอยู่แล้วแต่ว่าถ้าเอา
ครับ
ค่ะ
มาใช้ในอุตสาหกรรมเนี่ยยังอนุโลมอยู่ในช่วง6667เพราะฉะนั้นให้เวลาโรงงานเขาปรับตัวแล้วก็ระบบนิเวศในเรื่องของการรีไซเคิลให้มันมีความพร้อมมากกว่านี้ค่ะ
อันนี้ผมเข้าใจว่ามันจะไปสอดคล้องกับสิ่งที่รัฐบาลกำลังทำเรื่องของเศรษฐกิจ BCG อย่างล่าสุด บริษัทในเครือของ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะปตท.เนาะ นะครับ
ใช่ค่ะ
บริษัท CG อ่ะ
อืม
หรือ GC หรือ CG หรือ GC ใช่ไหมที่เขาเอาน้ำตาลเลยนะโม
จี ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ลาดจากน้ำตาลกากอ้อยที่ตั้งโรงงานอยู่ที่นครสวรรค์นะ
อืมที่เป็นโมเดล
แล้วก็เนี่ยมาทำเป็นพลาสติกชีวภาพ
ค่ะ
นี่แหละ
อืมค่ะ
นะครับ
ใช่ค่ะคือถ้าเราใช้กันเยอะขึ้นอย่างกากอ้อย
เป็นการรักโลกไป
น้ำตาลมันสำปะหลังพวกนี้มัน พัฒนาเป็นพลาสติกได้แต่ว่าต้นทุนมันยังสูงอยู่อะค่ะเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เราต้องรณรงค์แล้วก็มีมาตรการพิเศษเข้ามาเพื่อสนับสนุนธุรกิจรีไซเคิลรวมถึง
ครับ
ผู้ประกอบการนะคะที่ ใช้ วัสดุรีไซเคิลหรือว่าวัสดุที่ทำมาจาก พืชพวกนี้ค่ะ รัฐบาลก็มีมาตรการในเรื่องของการลดหย่อนภาษีนะแต่ว่ายังไม่ค่อยเป็นที่นิยมอย่างกว้างขวางเพราะว่าต้นทุนมันยังสูงอยู่อะค่ะก็ต้อง
อืม
ครับ
ใช้เวลาอีกสักนิดหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ครับส่วนมาตรฐานยูโร
ค่ะ
5 หรือยูโร 5 รถยนต์
ค่ะมาตรฐานยูโร 5 เนี่ยก็คือยกระดับเครื่องยนต์ให้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมก็จะคัดกรองพวกฝุ่นโดยเฉพาะฝุ่น PM 2.5 ค่ะเพราะฉะนั้นในถ้าให้ดีเนี่ยรถยนต์ที่ผลิตใหม่เนี่ยควรจะต้องเป็นเครื่องยนต์ยูโร 5 ให้หมดซึ่งรัฐบาลเนี่ยครม.ก็เคยมีกำหนดเวลาบังคับใช้มาตรฐานยูโร 5 สำหรับรถยนต์ใหม่แล้วนะคะโดยที่ตั้งเป้าไว้ที่ให้เป็นภายในปี 2564 ที่ต้องใช้มาตรฐานยูโร 5 ให้หมดแต่ว่าในช่วง 2 ปีที่ผ่านมามันด้วยสถานการณ์โควิดการปรับเปลี่ยนกระบวนการผลิตที่มันจะต้องยกระดับสูงขึ้นมีค่าใช้จ่ายมากขึ้นและถ้าค่าใช้จ่ายในการผลิตมันสูงขึ้นเนี่ยมันก็จะมีผลต่อผู้บริโภคต่อมานะคะก็จะเห็นถึงความไม่พร้อมของภาคเอกชนนะคะดังนั้นครม.ก็เลยขยายเวลาในการบังคับใช้เครื่องยนต์มาตรฐานยูโร 5 สำหรับรถยนต์ที่ผลิตออกมาใหม่นะคะให้เริ่ม 1 มกราคม 2567 ค่ะ
ค่ะ
อันนี้คือรถยนต์เป็นรถประเภทไหนบ้างอาจารย์ทุกชนิดไหมทุกชนิดไหมทั้งรถเล็กรถใหญ่
รถยนต์ใหม่ค่ะ ทุกชนิดค่ะ แต่ว่าเป็นรถยนต์ใหม่นะคะส่วนรถยนต์เก่าเนี่ยก็ไม่เป็นภาระกับประชาชนแต่ขอความร่วมมือว่าให้ไปตรวจสภาพรถยนต์อันนี้ก็เป็นมาตรการคู่ขนานออกมาค่ะ
ค่ะ
ครับ
อืม
ทีนี้ถามเพิ่มอีกประเด็นหนึ่งครับอาจารย์ครับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ประชาชนรอคำตอบอยู่ว่า
ค่ะ
ตกลงของเก่าใช้ต่อไหมใช้ต่อแล้วของใหม่จะได้เมื่อไหร่และที่ลงทะเบียนไป ผ่านการคัดกรองเบื้องต้นมาแล้ว19 ล้าน 3 แสนคนเนี่ยตกลงเขาจะได้ไหมนะครับนายกย้ำยังไงบ้างเมื่อวานนี้ในครม.ครับ
อืม
นายกท่านก็ ถึงขั้นเหมือนก็จะหงุดหงิดเหมือนกันนะ <laughs> ทำไมไม่ได้สามารถให้ได้เริ่มมีผลใช้1 มีนาคมตามที่ตั้งเป้าไว้อะท่านก็กำชับว่าขอให้ประกาศโดยเร็ว ก็ให้เวลากระทรวงการคลังเขานิดนึงเขาเป็นฝ่ายปฏิบัติการนะคะถ้าเขาทุกอย่างมันนิ่งมัน
อืมค่ะ
พร้อมแล้วเนี่ยดิฉันมั่นใจว่ากระทรวงการคลังเขาจะประกาศรายชื่อออกมาแล้วให้พี่น้องประชาชนได้ไปตรวจสอบค่ะยังไงก็จะต้องให้ทัน1 มีนาคมอะค่ะ
ครับทีนี้การบ้านฝากอาจารย์นะครับยังไม่ยุบสภายังฝากได้ไหมครับอาจารย์ฮะ
ยุบแล้วก็ฝากได้ค่ะเพราะเราอยากรักษาการ
โอเค
เชิญเลยค่ะพี่
นะ
ค่ะ
ถนอม
จะไปผลักดันทำนโยบายต่อผมว่าได้หลายเสียงนะคืออย่างนี้ครับอาจารย์
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ครับตอนนี้เนี่ยนโยบายบัตรทองเนี่ยเราต้องยอมรับว่าบัตรทองเนี่ยเขายกระดับแล้วก็ดีขึ้นมากๆแม้จะอาจจะยังไม่ 100% ไม่ถูกมันไม่มีอะไรที่ชาวบ้านจะพอใจทั้งหมดนะเนาะผู้รับบริการ
อืม
ค่ะ
แต่ว่าเมื่อเปรียบเทียบกับการให้บริการฟรีเนี่ยนะครับของบัตรทองนี่ก็ถือว่าน่าชื่นใจ
ค่ะ
แต่นี้คนที่บอกว่าเขาเป็นข้าราชการบำนาญ
อืม
นะครับที่เขารู้สึกว่าเวลาไปเจ็บป่วยหรือว่าครอบครัวของข้าราชการเวลาไปใช้สิทธิ์ในการรักษาเนี่ยบางทียังต้องจ่ายเงินก่อนมาเบิกคืนทีหลังบางอย่างก็เรื่องของยาบ้างอะไรบ้างเนี่ยเขายังรู้สึกว่า ข้าราชการบำนาญเหล่านี้หรือครอบครัวของเขาคนปัจจุบันเนี่ยยังไม่ค่อยได้รับการดูแลเรื่องของมาตรฐานสวัสดิการการดูแลรักษาพยาบาลของคนที่เป็นข้าราชการและข้าราชการบำนาญ ฝากอาจารย์ด้วยนะที่ผมพูดตรงนี้เพราะมันต้องมาเล่าอาจารย์ฟังเพราะว่ามีคนสะท้อนมาเกือบจะทุกวันนะครับเรื่องนี้ครับอาจารย์ครับ
ค่ะ
ว่าบัตรทองเขาดูแลตอนนี้
ว่ายังไงคะบัญชียาหรือช้าหรือว่าอะไรคะ
ข้าราช เดิมเนี่ยชาวบ้านเนี่ย เขาอิจฉาข้าราชการที่มีสวัสดิการใช่ไหมทั้งตัวแล้วก็
ค่ะ
ค่ะ
ครอบครัวใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เขาอิจฉาข้าราชการ
เออ
นะครับว่ามีแต่ตอนนี้ข้าราชการบอกว่าเริ่มจะอิจฉาคนที่ใช้บัตรทอง
อืม อืมพอเกษียณไปแล้ว
จริงๆเลยนะที่เขารู้สึกสะท้อนมาแบบนี้เพราะว่ามันจะมีปัญหาในเรื่องของการให้บริการ
ค่ะ
เก็บเงินก่อนบ้างล่ะนะครับหรือว่ายาบางตัวบ้างล่ะอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นหรือการอธิบายการทำความเข้าใจไม่ได้ยกระดับคุณภาพในการดูแลรักษาพยาบาลให้เหมือนกับที่บัตรทองเขาทำ
อืม
ฝากว่า ในระบบนี้ก็น่าจะช่วยดูแลเขาด้วยนะครับอาจารย์ครับ
ได้ค่ะเดี๋ยวรับไปแจ้งต่อให้นะคะจริงๆแล้วโดยภาพรวมแล้วระบบการให้บริการสุขภาพไม่ว่าจะเป็นบัตรทองดูแลข้าราชการหรือว่าประกันสังคมเนี่ย มันก็จะต้องทุกอย่างก็ต้องเรียกว่าเป็นไปตามมาตรฐานแล้วก็ต้องดีเท่ากันนะ
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าโอเคค่ะในส่วนไหนที่ ยังปรับปรุงที่ต้องปรับปรุงก็จะรับไปประสานต่อค่ะ
ครับเช้านี้ขอบคุณครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
ยินดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ